การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านสร้อยพร้าว ชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นรูปแบบการ on hand ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นรูปแบบการออนไลน์และ on hand โดยทุกระดับชั้นจะได้ฝึกทักษะชีวิต รูปแบบการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สอง และอนุบาล สาม เป็นการ on hand เป็นหลัก และเสริมด้วยช่องทางการเรียนรู้อื่นๆทาง YouTube Channel และมีกลุ่มไลน์ที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสาร และขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง ในการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยเน้นเรื่องความรับผิดชอบต่อตนเองในกิจวัตรประจำวัน และงานที่ได้รับมอบหมาย การมีวินัยในการฝึกตื่นนอน การทานอาหาร และดูโทรทัศน์เป็นเวลา ความตรงต่อเวลาในการรับส่งงาน โดยมีหลักฐานคือ สมุดบันทึกการรับส่งใบงาน การจัดการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นรูปแบบการ on hand ให้นักเรียนรับและส่งใบงานกับครูประจำชั้นทุกวันศุกร์ สอดแทรกคุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์ ให้นักเรียนทำใบงานด้วยตนเอง ด้านความรับผิดชอบ ให้ส่งใบงานให้ทันตามกำหนด รวมทั้งให้นักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิต ทางด้านความพอเพียง โดยการลงมือปฏิบัติจริงร่วมกับผู้ปกครอง เช่น การหาปู การปลูกผัก เป็นต้น
ออ่าง ออาอา ปออาปา
การจัดการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เป็นรูปแบบ on hand เป็นหลัก โดยครูนัดนักเรียนเพื่อมารับส่งใบงานภายในวันที่กำหนด และได้จัดทำบันทึกการรับส่งใบงานของนักเรียน เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การมีวินัย ความซื่อสัตย์ ส่งงานภายในเวลาที่กำหนด และทำใบงานที่ครูมอบหมายอย่างตั้งใจ รูปแบบการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นการเรียนรู้แบบ on hand เป็นหลัก โดยได้จัดทำบันทึกการรับส่งงานของนักเรียน เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อหน้าที่มีวินัย ซื่อสัตย์และพอเพียง ส่งเสริมการทำกิจกรรมมากกว่าการเล่นโทรศัพท์ หากเกิดปัญหาครูติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนที่บ้าน หรือนัดกันที่โรงเรียนเพื่อให้คำแนะนำ รูปแบบการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบ on hand และออนไลน์ ครูจะนัดนักเรียนเพื่อมารับส่งหนังสือสมุดที่โรงเรียน เพื่อส่งเสริมการรับผิดชอบ ตรงต่อเวลาและความซื่อสัตย์
สารพิษอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยผักกาดสวยงาม ถ้าเราไม่ใส่สารพิษผักกาดก็จะสวยงามอย่างนี้ แล้วเราใส่สารพิษพอเรากินเข้าไปมันจะอันตรายทำให้เราท้องเสียนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
การจัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นรูปแบบ on hand ให้นักเรียนรับและส่งใบงานกับครูประจำชั้นทุกวันศุกร์ สอดแทรกคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ ให้นักเรียนทำใบงานด้วยตนเอง ด้านความรับผิดชอบให้ส่งงานทันตามกำหนด รวมทั้งให้นักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิตทางด้านความพอเพียง โดยการลงมือปฏิบัติจริงร่วมกับผู้ปกครอง เช่น กวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน เป็นต้น รูปแบบการจัดการเรียนรู้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีรูปแบบการสอนแบบออนไลน์ แต่นักเรียนได้รับผิดชอบการปลูกผักตามฤดูกาล เพื่อนำไปประกอบอาหารและจำหน่าย การดูแลรักษาแบ่งหน้าที่เวรในแต่ละวันวันละสามคน ช่วยกันดูแลและนำผักไปจำหน่าย มีรายได้เก็บไว้ทำบัญชี ส่งคุณครูประจำชั้น นักเรียนมีความซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองทุกคนทุกวัน ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดนั้น จะเน้นการสอนออนไลน์เป็นหลัก โดยการสร้างห้องเรียนออนไลน์หลายรูปแบบ โดยมีครูที่ปรึกษาและครูประจำวิชาเป็นผู้ดำเนินการสอนออนไลน์ในแต่ละวัน จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาหลัก เช่น ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ครูในระดับมัธยมศึกษาจะร่วมกันออกแบบปรับปรุงการเรียนการสอน สอดแทรกคุณธรรมให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน และเข้ากับเนื้อหาสาระที่สอน ดึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวมาใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอน ในหนึ่งสัปดาห์จะมีการจัดกิจกรรมโฮมรูม เป็นการพบปะระหว่างครูและนักเรียนในชั้นเรียน ผ่าน ไลน์ Meeting อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ว่าแต่ละสัปดาห์เรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ต้องทำ หรือมีปัญหาอุปสรรคตรงไหน ซึ่งเป็นการประเมินความมีวินัย ความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลาของนักเรียนไปในตัวด้วย
เสร็จแล้วก็ต้องถูตามนะคะทุกคน ถูถูไปจ้าถูแล้วก็เล่นด้วยเล่นสเก็ตไปนั่นลื่นบ้างต่อไปนะคะ แล้วก็ไปหดผักนะคะทุกคนไปรดผักนะคะ อันนี้เราก็จะหดเป็นประจำทุกเช้าเย็นแต่ว่าเมื่อเช้าเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนด้วยความที่หน้าสดนะคะ ก็ไม่กล้าถ่ายเนาะยังไม่อาบน้ำก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็หดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะไปหดผักที่อยู่ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นพวก ผักคะผักหอมต้นมะม่วงเอย ต้นกล้วยเอยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ ปลูกไว้ให้มัน